เป็นไตต้องคุมอาหารอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทบทวน checklist กันดูนะครับเผื่อใครตกหล่นอะไรไปบ้าง อันดับแรกนะครับที่จะดูก็คือตี้จะดูโรคข้างเคียงก่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานก็ต้องคุมน้ำตาลนะครับ ความดันคุมอะไรเอ่ย ไขมันกับโซเดียมนะครับ ตัวเกาต์นะครับก็ต้องคุมในเรื่องของพิวรีน ยูริก ออกซาเลตนะครับ หัวใจนะครับก็เป็นในเรื่องของไขมันและก็น้ำตาลเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับไตเสื่อมนะครับ ก็จะคุมโซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็ตัวโปรตีนกับน้ำนะครับ ข้อมูลของเสียทั้งหมดนี้นะครับ มีอยู่ในช่องอยู่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็สามารถกดติดตามแล้วก็ไปดูข้อมูลต่างๆ ในช่องเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ใครนะครับที่อยู่ในระยะท้ายๆแล้วนะครับ การคุมอาหารนะครับเป็นทางรอดเนาะไม่ใช่ทางเลือกนะครับ ซึ่งในเรื่องของการคุมอาหารเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดคนเข้ามาทำลายไตนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ แล้วใครจะเป็นคนซ่อมไตครับ ปัจจุบันนะครับก็มีในเรื่องของงานวิจัยนะครับที่มีสารอาหารนะครับที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มการทำงานของไตนะครับลดในเรื่องของค่าของเสียนะครับ ก็คือตัว Mozuku Fucoidan นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการชะลอความเสื่อมด้วยนะครับด้วยตัว Astaxanthin แล้วก็วิตามิน D3 นะครับซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้นะครับก็มีอยู่ในตัว Mozuku นะครับถ้าใครนะครับอยากจะฟื้นฟูไตนะครับ ก็สามารถพิมพ์สนใจเข้ามาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่านะครับสอบถามเข้ามาได้ที่แอดตี้ธนเวชนะครับ หรือว่ากดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ